สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่าง ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวธาตุน้ำนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะ ช่วงนี้เหมือนกับคุณกำลังรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่ คุณจะพัฒนาตนเองนะคะ ปลูกต้นรัก หรือไม่ก็จะมีการพัฒนาเรื่องของชีวิตการงานการเงินนะคะ ขึ้นมาดีมากๆเลยนะ มีความขยันนะคะ อะไรก็ตามที่คุณตั้งใจเหมือนมันกำลังผลิดอกออกผลสวยงามนะทั้งเรื่องชีวิตการงานการเงินด้วยนะคะ และในหัวใจของคุณเหมือนคุณรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะ เหมือนกำลังรอคอยคนไกล คุณมีสัญญาณออกมาบอกว่าต้องการที่จะเตรียมความพร้อมให้กับหลายๆอย่างในชีวิตก่อนนะคะ เหมือนพยายามไปมองเรื่องของการงานการเงินนะ เหมือนอยากสร้างฐานะหรือว่าสร้างอะไรบางอย่างที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่เป็นความมั่นคงของชีวิตให้สำเร็จก่อนประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มมองเรื่องของความรัก อาจจะอยากสร้างครอบครัวเหมือนสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ คุณจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจนถูกต้องนะคะคุณจะตัดสินใจในเรื่องราวที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตามธรรมเนียมประเพณี ในอนาคตก็คือมีสัญญาณว่าตัวคุณก็มีความรักเต็มหัวใจนั่นแหละ และกำลังรอคอยการเติมเต็มความรักอยู่นะคะ เหมือนคุณยังมองหาความรักอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็จะเต็มแล้วนะคะ คุณกำลังรอคอยคนคนนั้นอยู่ที่จะเติมเต็มความรักในหัวใจคุณอะไรประมาณนั้นเลยนะ ชาวธาตุน้ำ มาดูสัญญาณในเดือนพฤษภาคมของชาวธาตุน้ำนะคะ ออกมาเป็น The World ว้าว มันคือสื่อถึงความสำเร็จในชีวิตคุณนะคะ คือทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะ ช่วงนี้ทุกอย่างอาจจะลงตัวสวยงามมากๆนะคะมีสัญญาณออกมาบอกว่าการเดินทางจะทำให้คุณได้เจอคู่ครองคู่แท้ด้วยนะคะ และตัวคุณเองมีสัญญาณว่าคุณอยากจะเดินทาง เหมือนคุณอยากจะมอบความรัก หรืออยากจะบอกรัก อยากขอแต่งงาน ใครบางคนอยู่ เหมือนรอ รออะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งมันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ คล้ายๆว่า status หรือสถานะยังไม่ชัดเจน แล้วก็ยังไม่ประกาศ status อะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนคุณอยากจะทำอะไรบางอย่างให้สิ่งนี้มันชัดเจน เหมือนกับว่ากำลังรอจังหวะเวลาอยู่ที่จะทำให้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันคลุมเครือในชีวิตออกมาชัดเจนนะ หรือในสัญญาณของชาวธาตุน้ำบางคนก็อาจจะยังคบคุยกันกับใครคนอื่นๆ หรือใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบที่ยังไม่อยากจะประกาศ status ก็ได้ คือยังไม่อยากจะบอกสถานะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูสัญญาณของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ เขามีพลังของ The Sun เลยสวยมากๆ มีความสำเร็จในชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ คุณเป็น The World เขาเป็น The Sun นะ ว้าว พลังดีๆเลยนะคะ คือเขาเป็นคนที่มีพลังในตัวเองดีมากเลยนะคะ มีพลังงานบวก มีความสำเร็จในชีวิตทุกอย่างเลยนะคะ ตัวเขาเองเหมือนเขากำลังคิดที่จะทำธุรกิจหรืออะไรบางอย่าง มีการลงทุนนะคะ และเขามีสัญญาณว่าเขาอยากเดินทางเหมือนกันนะคะ แต่ยังรอจังหวะเวลาเช่นเดียวกัน อะไรบางอย่างที่เขารอคอยนะ เหมือนเขาจะได้รับคำตอบที่แฮปปี้มากๆนะคะ เกิดสัญญาณของ Judgment ขึ้น ทำให้ชีวิตไบรท์สดใสสวยงามแฮปปี้เลยนะคะ มาดูสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงบ้าง สัญญาณพลังงานบุญออกมาสวยมากเลยนะคะ เป็นพลังงานบุญออกมาบอกว่าถ้าชาวธาตุน้ำนะคะ ได้ทำบุญทำทานนะ จะยิ่งทำให้หน้าที่การงานการเงินนะคะ ออกมาสวยมากๆเลยนะ ประสบความสำเร็จมีสัญญาณสิบเหรียญเข้ามาอีกแล้ว ว้าว มีสัญญาณสิบเหรียญเข้ามา นั่นหมายถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ จะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของฐานะการงานการเงินว่างั้นเถอะนะ คือสัญญาณไปทางเรื่องการเงินเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ผู้อ่านเห็นพลังงานว่าคุณมีการคิดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนอนไม่หลับนะ แล้วก็คิดกังวลนะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เหมือนมันยังไม่ลงตัว เหมือนมันยังไม่เคลียร์นะ แต่พลังงานบวกของคุณเนี่ยจะหันไปทางการสร้างฐานะตัวเอง ความร่ำรวยนะคะ ฐานะการงานการเงิน พลังจะไปทางนั้นเยอะเลยนะคะ ยังไงเราสร้างฐานะก่อนนะ คือผู้อ่านเห็นพลังงานแล้วการที่เราใช้พลังงานบวกเราในเรื่องของการพัฒนาตนเองเรื่องความมั่นคงก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับความรักเราก็จะมีการรอเหมือนจะเป็นการรอจังหวะเวลาเรื่องความรักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงก่อนนั่นเองนะ ทีนี้สัญญาณในอนาคตนะคะ ออกมาบอกว่าจะมีการเริ่มต้นก่อตัวของความรักใหม่หรือการเริ่มต้นรักมิติใหม่ขึ้นมานะคะมีสัญญาณการเดินทางไกลเกิดขึ้นในอนาคตนะคะมีสัญญาณของการพูดคุยสื่อสารผ่านโลกโซเชียลนะคุณอาจจะมีการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พูดคุยกับคนหลายๆคนมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็มีการพบเจอความรักหรือมีการก่อตัวของความรักขึ้นมานะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะชาวธาตุน้ำบางคนอาจจะมีการทำเรื่องเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างหรือจะเป็นเรื่องราวของเอกสารการเดินทางก็ได้นะมีสัญญาณออกมาว่าจะมีการเดินทางแล้วก็อาจจะมีการทำเกี่ยวกับเรื่องราวของเอกสารนะคะ ทีนี้ในการที่คุณจะเริ่มก่อตัวของความรักเนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะที่ชาวธาตุน้ำอยากที่จะเติมเต็มความรักในหัวใจของคุณนั่นเองนะเหมือนมีการทำอะไรบางอย่างที่มีการเริ่มก่อตัวใหม่ของความรักความสัมพันธ์นะคะ สัญญาณออกมาสวยเหมือนกันนะเป็นพลังของการเริ่มต้นอะไรที่สวยงามนะคะ และมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะ สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะคะเป็นสัญญาณออกมาบอกว่า จะมี New Love หรือความรักครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ New Love ครั้งนี้ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่า จะเป็นได้ทั้งความรักใหม่ แล้วก็เป็นลักษณะของการมีความรักมิติใหม่ก็ได้นะคะ เหมือนคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างที่เป็นรูปแบบใหม่ของความรักแล้ว New Love ครั้งนี้จะดึงดูดการแต่งงานนะคะสัญญาณดีๆเลยนะคะ สิ่งที่ Angel บอกนะคะก็คือขอให้คุณเนี่ยให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้โอกาสตัวคุณเองในการที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นพลังที่อยากให้คุณมั่นใจในความรักนะคะขอให้คุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องราวของความรักสร้างพลังงานบวกของตัวเองขึ้นมานะมีศรัทธาในความรักความสัมพันธ์นะคะหรือชีวิตรักนะให้โอกาสตัวเองเปิดโอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะมีสัญญาณของชีวิตที่หวานแหววมี New Love เข้ามาโรแมนติกมากๆเลยนะคะ
นี้
ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะสัญญาณออกมาบอกว่าขอให้ คุณมีการอธิษฐานวอนขอนะคะ มีพลังงานบุญเข้ามาเกี่ยวข้องนะ พลังงานบุญนี้จะกล่าวออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานวอนขอ จักรวาลเทวดานางฟ้าจะได้ยินคุณนะคะ และจะเข้ามาปกป้องคุ้มครองคุณทำให้ทุกเรื่องราวประสบความสำเร็จนะ คือเป็นสัญญาณของพลังงานบุญนั่นเองนะ อะไรก็ตามที่คุณสับสนในหัวใจนะคะ ขอให้คุณดึงพลังงานบวกออกมานะ ไม่ต้องกลัวว่าเหตุการณ์ในอดีตมันจะเกิดซ้ำซ้อนซ้ำรอยอะไรอย่างนี้ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับความรักหรือได้รู้สึกถึงความรักที่ดีเยี่ยมเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วความสับสน ความกังวลอะไรของคุณเนี่ยก็จะหายคลี่คลายไปนะคะ จะกล่าวบอกว่าคุณจะค้นพบหัวใจของตัวคุณเองในความรักความสัมพันธ์ที่เป็น New Love นี้นะคะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Archangel แล้วก็ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ออก Archangel ออกมาบอกว่า take back your power เลยนะ คือให้คุณดึงพลังของคุณกลับมานะคะ คุณจะมีพลังอะไรบางอย่างที่จะดึงความเป็นตัวเองออกมานะคะ นั่นคือความสุขความสดใสพลังงานบวกต่างๆนะ และสิ่งนี้จะเชื่อมโยงกับจักรวาลเทวดานางฟ้านะคะ จะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นนั่นเองนะ มีพลังงานบวกในชีวิตนะคะ ในการดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามานะ ส่วนตัวคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะมีพลังงานของการ healing คือเป็นการเยียวยาหัวใจตัวเองนั่นเองนะ เหมือนเขาจะมีอะไรบางอย่างที่เรียนรู้แล้วก็มีพลังกลับเข้ามาในชีวิตเขานะคะ พลังเขาจะเต็มแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของตัวคุณนะคะ ถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติ พลังงานของตัวคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีสัญญาณว่าจากคนที่เย็นชานะคะ คุณจะมีความอ่อนโยนและอ่อนไหวในเรื่องราวของความรักมากขึ้นนะคะ จะมี passion ก็คือเรื่องของเคมีดึงดูดกันเข้ามาดีมากๆเลยนะ และจะมีการ creation คือมีการสร้างรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ใหม่ ครั้งนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ จะเป็นอะไรที่ไบรท์สดใสมากขึ้นนะคะ มาดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ ว่าเขามีพลังงานยังไงบ้าง ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติออกมาบอกว่า ตัวเขาจะมีพลังดึงดูดดีมากเลยนะคะ ตัวคุณกับตัวเขาจะมีพลังเคมีดึงดูดกันเข้ามานะ มีพลังดึงดูดเข้ามาหากันนะคะ เขายังมีสัญญาณของคนที่จะสร้างปาฏิหาริย์แห่งความรักได้ด้วยนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งความรัก ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต คือเขาจะทำทุกอย่าง แล้วเหมือนเป็นปาฏิหาริย์แห่งความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะ ตัวเขาเองจะมีความสุขหลั่นล้า มีความสดใสขึ้นมากๆเลยนะ พลังของเขาเป็นพลังของผู้ที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับความสัมพันธ์ อาจจะทำอะไรบางอย่างที่คุณจะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ผู้อ่านขอดูพลังงานของความสัมพันธ์นะ เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ครั้งนี้สวยมากๆนะคะ มีการ movement คือจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มีการอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตก็ได้นะคะ มีการ movement มีการเคลื่อนไหว อาจจะมีการโยกย้าย เป็นอะไรที่สวยงามมากๆระหว่างคุณสองคนนะคะ และมีทัศนคติรูปแบบใหม่ในชีวิต มันเหมือนเป็น New Love ที่เป็นมิติใหม่นะคะ เหมือนความรัก คุณจะเกิดทัศนคติอะไรใหม่ๆ ที่เป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณจะมีมุมมองในเรื่องราวของความรักที่เปลี่ยนไปนะคะ เป็นอะไรที่มันหวานแล้วมันสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะคะ ที่สำคัญมีสัญญาณคอมมูนิออนคือคุณทั้งคู่ คือจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งในระดับจิตวิญญาณนั่นเอง คือเหมือนจิตวิญญาณของคุณคอนเน็กกันนะคะ เชื่อมโยงกัน คุณจะมีเซนส์อะไรบางอย่างของคนสองคนที่เชื่อมโยงกัน และสิ่งนี้จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีการ movement อะไรที่ราบรื่นสวยงามมากๆเลยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ